รู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะแอดมินจะมาสรุป โค้งสุดท้ายเน้นๆให้เลยนะคะ ของวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นะคะ งวดที่แล้วใครที่โชคดีแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังเดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะ 38 นะคะ งวดที่แล้วเข้าตรงๆเลยนะคะแอดขอแสดงความยินดีด้วยมีหลายคนนะคะที่มีโชค ถ้าใครดูคลิปจบนะคะ รับรองมีโชคแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางอาจารย์สูตร 1 สูตร 2 แล้วก็ของหมูทองของ ปู่ฤทธิไกรนะคะ สรุปมาเรียบร้อยแล้วนะคะแอดก็จะมารวมในคลิปนี้เลยนะคะ อีกตั้งหลายวันนะคะ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ คงหาซื้อทันอยู่นะคะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีตัวเลขตัวไหนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะจดเอาไว้ลุ้นก็ได้นะคะ บางคนอาจจะไม่ซื้อเนาะบางคนอาจจะเอาไว้ลุ้นอย่างนี้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสะแบงบ้านนา Channel ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ มีเข้ามีหลุดก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ ทางช่องก็อยากจะมาแบ่งปันแนวทางนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดนี้นะคะ วันที่ 1 พฤศจิกายนเนาะ แอดอาจจะพูดผิดหรือว่าพูดเร็วแอดก็ขอโทษมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ บางทีแอดอาจจะพูดเร็วเกินไป อาจจะฟังไม่ทันกันใช่ไหมคะ บางทีอาจจะพูดผิดนะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนคะ ไลน์แอดมีปัญหานะคะ โทรศัพท์ของแอดมีปัญหา ช่วงนี้นะคะแอดอาจจะติดต่อเพื่อนบางคนไม่ได้นะคะ ก็อย่าเพิ่งน้อยใจเสียใจนะคะแอดอยากจะติดต่อกับเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ พอดีว่าโน้ตบุ๊กนะคะ แล้วก็คอมพิวเตอร์นะคะ มีปัญหาตอนนี้นะซ่อมไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็แอดก็ค้างงานเพื่อนๆหลายคนเลยนะคะ ไม่สามารถทำได้ในตอนนี้นะคะ ก็ฝากผ่านช่องสะแบงบ้านนา Channel เลยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะทำไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดแอดซ่อมเครื่องเสร็จหรือว่ายังไงนะคะแอดจะรีบทำให้ทันทีเลยนะคะแอดต้องขอโทษด้วยนะคะ คิดถึงเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ จัดหนักไปเลยนะคะ เน้นให้ทั้ง 3 ตัว 2 ตัวมีทั้งตัวเน้นตัวรองนะคะ ใครชอบตัวเน้นก็จัดไป ใครชอบตัวรองก็จัดไปได้เลยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ร้อนนะคะ ที่สำคัญน้ำยังไม่ลดเลยนะคะบางพื้นที่น้ำยังท่วมอยู่เลยทางช่องสะแบงบ้านนา Channel นะคะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกหน่วยงานและก็พี่น้อง ชาวไทยทุกคนที่ประสบภัยอยู่นะตอนนี้นะคะขอให้ผ่านวิกฤตน้ำท่วมวิกฤตโควิดนี้ไป ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีและขอให้ ปลอดภัยกันทุกคนเลยนะคะใครที่เข้ามาชมแล้วนะคะแอดก็ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆในงวดวันที่1 พฤศจิกายน 2564 ที่จะถึงนี้นะคะและก็ ขอให้ร่ำรวยเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะ อย่าลืมสะสมบุญกันเยอะๆนะคะทำบุญที่ไหนก็ได้นะคะบางคนก็ฝากแอดทำบุญนะคะแอดก็ไปวัดบ่อยนะคะก็วัดแถวบ้านนี่แหละค่ะแอดก็เอาเงินที่ให้มานี่ค่ะไปทำบุญร่วมกันนะคะจริงๆแล้วนะคะการอ่านรายชื่อแล้วก็บอกยอดเงินในช่อง YouTube ก็ผิดกฎของช่อง YouTube โดนปิดไปหลายช่องแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครมีอะไรนะคะโทรมาหาแอดหรือว่าทักไลน์ส่วนตัวมาหาแอดได้เลยนะคะเราสามารถคุยกันได้นะคะบางช่องนะคะช่องใหญ่ๆโดนปิดไปเลยนะคะอ่านรายชื่อนามผู้บริจาคนะคะที่ช่วย สร้างโบสถ์สร้างศาลาตามวัดต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ปิด ช่องไปหลายช่องนะคะก็ตอนนี้ก็ดำเนินการกันอยู่เพื่อที่จะเปิดช่อง YouTube กลับมาให้ได้เหมือนเดิมเนาะแอดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆช่อง YouTube ทุกช่องที่กำลังมีปัญหาอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีตัวเลขตัวไหนบ้างนะคะแอดขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะเราสามารถช่วยเหลือกันได้นะคะจริงๆแล้วเราไม่มีสิ่งของหรือว่าอะไรจะให้ เพื่อนๆนะคะพี่น้องชาวไทยเราก็ส่งกำลังใจไปให้ค่ะส่งกำลังใจไปให้ได้นะคะ แอดก็ส่งกำลังใจให้กับ ทุกคนเลยเนาะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะขอให้น้ำลดเร็วๆนะคะแล้วก็ขอให้ อย่ามีใครเจ็บ ต้องถึงกับ มีอะไรมากมายไปกว่านี้เลยนะคะขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีสาธุสาธุสาธุสะสมบุญกันเยอะๆนะคะจะได้ติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติและที่สำคัญอย่าลืมดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลพระในบ้านดูแลคนที่เรารักนะคะ บางครั้งนะคะเราอาจจะลืมไปว่า เราลืมดูแลครอบครัวนะคะบางทีความสุขเล็กๆน้อยๆหรือว่าความสุขเยอะแยะมากมายมันไม่ได้หายไปไหนหรือว่ามันไม่ได้อยู่ไกลตัวเรานะคะบางทีเราอาจจะมองข้ามใช่ไหมคะเราอาจจะลืมไปว่าเอ้ย ทำไมเราทำความสุขหล่นหายไปไหนบางคนอาจจะไม่รู้ตัวเพราะว่ามองแต่คนไกลตัวอยู่ใช่ไหมคะคนใกล้ตัวก็คือจะลืมไปว่าเอ้ย ไม่ใช่นะคะ เราต้องดูแลซึ่งกันและกันนะคะไม่ใช่ว่า คนที่อยู่ใกล้กันอยู่ด้วยกันจะไม่ดูแลกันนะคะ เพราะบางคนอาจจะ มีอะไรที่ไม่เข้าใจกันแอดก็เข้าใจนะคะ แต่บางครั้งนะคะ อย่าเพิ่งให้มีอะไรต้องสูญเสียเลยค่ะ การที่เราดูแลคุณพ่อคุณแม่ ดูแลพระในบ้าน ดูแลคนที่เรารักนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีมากมาย แล้วก็จะนำแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้ชีวิตของเรานะคะ แอดเข้าใจค่ะว่าทุกคนมีเหตุผลส่วนตัวนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ลิ้นกับฟันมันก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างเนาะ ส่วนตัวเลขของงวดนี้นะคะ แอดมั่นใจมากเลยนะคะว่า ใครที่ดูจบคลิปนะคะ มีโชคแน่นอนนะคะ แอดก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้แล้วนะคะ เผื่อว่าจะมีโชคนะคะ ถ้าแอดถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ แอดจะแบ่งปันให้กับ FC ของแอดด้วยท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามแอดมีไม่เยอะนะคะ ให้ได้นะคะ ช่องแอดเป็นช่องที่ยังแบบคนติดตามยังไม่เยอะนะคะ แอดก็ ช่วยได้เท่าที่แอดช่วยนะคะ แล้วก็แอดก็ไม่ลืมทุกคนที่ติดตามแอด ใครที่กดติดตามแอดไม่ลืมเดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ ในงวดวันที่ 1 ที่จะถึงนี้นะคะ 3 ตัวมี 2 7 9 7 2 9 5 7 9 1 5 0 7 5 0 8 6 1 7 2 4 เน้นๆให้ส่วนตัวรองก็จะมี 7 1 7 1 7 1 7 4 6 1 8 7 4 7 8 5 9 4 3 7 4 ตัวรองนะคะ ส่วน 2 ตัวก็จะมี 7 9 2 9 1 6 3 6 2 6 3 5 8 7 6 5 5 8 4 6 4 8 5 0 5 9 5 2 นะคะ ตัวรองตัวเน้นนะคะ เห็นไหมคะ36 เน้นๆไปเลยนะคะ ข้างล่างเนาะ7929 เน้นไปเลยนะคะ หรือว่าใครชอบตรงไหนก็จัดไปได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะดูให้จบนะคะ แอดอาจจะพูดไม่หมดทุกตัวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หน้าที่มีตัวเลขนะคะ สามารถแคปหน้าจอดูได้เลยนะคะอ่ะตัวเลขเป็นหมื่นเป็นพันตัวเหลือแค่นี้ไม่เยอะ ให้ทันทีท่านไม่ต้องออกไปให้เหนื่อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเฮงๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีโชคมีลาภตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะสำหรับคลิปนี้แอดขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ